อ่าอันนี้ครับจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหลอดความร้อนของรุ่น ห้าสองสามศูนย์ กับ ห้าสามสามห้า นะครับ ขันน็อตสองตัวนะครับ ถอดฝาครอบออกนะครับ หันกลับด้านนะครับ แล้วก็ถอดตัวล็อกออกนะครับ ตัวล็อกของลูกลูกล่างนะครับ ต่อตัวไกด์ออกนะครับ ตัวนี้ต้องค่อยๆนะครับ มันเป็นยิบล็อกบางๆเล็กๆ ตัวนี้ก็กาวนะครับ กาวออก ถอด ตัวหมุนกระดาษ ตัวที่ให้กระดาษติดนะครับ เอาออกนะครับ ตัวนี้ มีสปริงด้วย แล้วก็ถอดฝาครอบสายไฟนะครับ ตัวนี้ ค่อยๆดันนะครับ ดันไปทางซ้ายนะครับ อันนี้ถอดขั้วหลอดครับ ดึงขั้วหลอดออกมานะครับ สายขั้วหลอด ตัวนี้นะครับต้องใช้คลิปพิเศษนะครับ นะครับ คลิปตัวนี้นะครับ ไว้สำหรับเอาสายหลอดออกนะครับ มาติดอยู่ขั้วอยู่ อ่า เราดูครับ แทงไว้ด้านในนะครับ แล้วก็ดึงครับ ตัวนี้จะมีคลิปล็อก ล็อกฮีทนะครับสองฝั่ง เป็นสลักล็อก นะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วก็ทำสะอาดพวกโทโมเนี่ยครับมันจะมีหมึกเกาะนะครับเราทำสะอาดสองตัวนี้เลย ครับ นะครับ อ่าแล้วก็ดูหลอดครับดึงหลอดออกมาครับ ตัวนี้ตัวล็อกซ้ายขวานะครับ ดึงหลอด หลอดนะครับอย่าไปจับตรงกลางนะครับอย่าใช้มือจับตรงกลางนะครับจับขั้วด้านซ้ายด้านขวาเอา นี้ปลดสปริงออกนะครับ นี่นะครับทริคสำคัญคือตัวนี้ นะครับสีหลอดนะครับนี่สีแดงนะครับ เห็นไหมสีแดงนะ มันจะมีบอกภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ เห็นไหม B W แล้วก็ Red นะครับ B คือสีฟ้านะครับแต่ว่าสีฟ้าจะเป็นรุ่นห้าสองสามศูนย์นะครับ ตัวสีขาวนี่เอาไว้นะครับนี่ไว้สีขาวแล้วก็เสียบเลยครับ ส่วนเลส ตัวนี้ เลสคืออันแรก นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะมีภาษาอังกฤษบอกครับตรงนี้ ห้ามใส่กลับนะครับ สังเกตฝั่งเฟืองนะครับต้องอยู่ทางด้านฝั่งเฟืองนะครับ เฟืองคืออยู่ด้านฝั่งเฟืองนะครับ แล้วก็ลูกปืนนี่จะอยู่ในร่องร่องล็อกนะครับ สองฝั่งแต่ว่าต้องมีตัวนี้นะครับคือล็อกหลอดอีกทีหนึ่ง อ่าครับ นี่นะครับจะล็อกหลอดตรงนี้นะครับเป็นขั้วล็อกหลอด เพื่อไม่ให้หลอดดิ้น อ่า ของสปริงนะครับ ของสปริง เมื่อของเสร็จแล้วดูนะครับมันต้องเด้งได้ประมาณนี้ครับ นะครับต้องเด้งอย่างนี้ครับ ถ้าไม่เด้งเลยอย่างเงี้ย โอกาสที่กระดาษติดมีสูงนะครับ ประกอบขั้วครับ ขั้วออกไปเหมือนเดิมครับ ใส่กลับไปที่เดิม ใช้ครีมนะครับค่อยๆดันเข้านะครับ อ่ากบ ตัวฝาครอบนะครับ ใส่ตัวหมุนกันเวลากระดาษติดเอาให้เอากระดาษออกคือตัวนี้นะครับ ตัวหมุนเอากระดาษออก ดูตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ใช้ครีมนะครับเป็นคลิปล็อก นะครับ อันนี้กาวนะครับกาวฮีท ไกด์ครับ ใส่ไกด์ก่อนนะครับ ตัวนี้ไกด์เนี่ยครับดูสังเกตตัวนี้รูนี้นะครับ รูนี้ ให้เข้ารูนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ฝั่งนี้เราจะล็อกตรงนี้นะครับ ใส่เลย ล็อกแล้วนะครับ ตัวนี้ สังเกตดูสปริงนะครับ ตัวนี้อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตัวนี้ต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเราใส่เข้าไปนะครับ ไอ้นี่ต้องเข้าในซอกนี้นะครับนี่ไหนดูนี่เกี่ยวเข้าไปนะครับรูนี้ นี่นะครับนี่ตำแหน่งนี้ นะครับ ใส่ลูกล่างก่อนอ่า ล็อก ใส่สปริงเข้าก่อนนะครับ อ่าอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ สปริง นะครับแล้วมาอีกทีนะครับให้เอาลูกล่างสอดเข้านะครับ สอดเข้าอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วอีกฝั่งเหมือนกันครับใส่เข้าเลยตัวล็อกเหมือนเดิม นะครับ เข้าล็อกแล้วนะครับ นี่เราก็ลองหมุนตรงนี้ดูนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ประกอบฝาครับเข้าฝาครอบ ฝาครอบก็ต้องมีตัวนี้นะครับ นี่ครับเขี้ยวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ นะครับ เข้าซอกนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ย สองฝั่งนะครับ อ่าแล้วประกบลงไปครับ แล้วก็ขันน็อตสองตัวนะครับ นี่คือเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ อ่าหลอดความร้อนนะครับของห้าสองสามศูนย์ กับห้าสามสามห้านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบโดยเท่านี้นะครับ